คำทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนเมษายน 2568 สำหรับคนที่เกิดในวันพุธ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงรายเดือน เดือนนี้มีวันสำคัญอย่างวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทย ซึ่งทางศาสตร์พยากรณ์จะถือว่าดวงมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งปีใหม่ก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาแตกต่างกัน ส่วนจะดีร้ายมากน้อยยังไง เราไปดูในรายละเอียดกันต่อไปนี้ครับ เดือนนี้ดวงในภาพรวมส่วนใหญ่ ยังเป็นไปในแนวทางที่ดี ทั้งเรื่องของดวงการงานที่เดือนนี้ปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนก่อนเยอะทีเดียว ทั้งคนทำงานประจำทำธุรกิจ เป็นไปในทางที่ดี ราบรื่น ไม่ค่อยพบปัญหาอุปสรรค รวมถึงด้านการเงินด้วย ที่ปรับตัวดีไม่แพ้กัน บอกให้นิดหนึ่งก็ได้ว่าเดือนนี้คุณจะได้เงิน มีเงินเข้ามาตามที่คิดหวังไว้ และจะมีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองด้วยที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในรายละเอียดกันทีหลัง ตอนทำนายดวงเฉพาะเรื่องครับ และอย่างที่บอกไปตอนต้น เดือนนี้หลายคนมีเกณฑ์เดินทางไกล ไปฉลองเทศกาลสงกรานต์ บางคนไปท่องเที่ยว บางคนก็กลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมครอบครัว และดวงโชคลาภก็โดดเด่นทีเดียวในช่วงระยะนี้ครับ ก็จะส่งผลให้การสัญจร การเดินทางต่างๆ จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นระหว่างทาง ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ก็เรียกว่าเดินทางแล้วจะมีโชค ได้เงินได้ทอง ได้ลาภลอยไม่คาดฝัน และมีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ และเรื่องที่อยากฝากเตือนในช่วงระยะนี้ คือต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความใจร้อน อย่าให้อารมณ์รุนแรงเกินกว่าเหตุ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ก็ต้องควบคุมสติกันให้ดีครับ เพราะว่าถ้าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล ทุกๆอย่างที่ทุ่มเทมา ก็อาจจะพังทลายลงได้ในคราวเดียว ก็ฝากเตือนเรื่องนี้ไว้หน่อยครับ ยิ่งถ้าอากาศร้อนๆ อารมณ์ก็ยิ่งจะร้อนตามไปด้วย ไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอน เรามาดูดวงแต่ละเรื่องกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ครับ เริ่มจากดวงการเงินโชคลาภกันก่อนเลยครับ ถือว่าปรับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วเยอะทีเดียว เพราะจากช่วงต้นปีมาจนถึงตอนนี้ ดวงการเงินเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่สลับกันไป ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ก็เรียกว่าการเงินยังไม่ค่อยมั่นคง และยังไม่ดีขึ้นแบบชัดเจน ซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นระยะที่ดวงการเงินปรับตัวดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา ถึงจะยังดีไม่สุดก็ตาม แต่ในภาพรวมส่วนใหญ่ถือว่าดีเด่นกว่าเดือนก่อนๆ เพราะว่ามีปัจจัยด้านอื่นๆเข้ามาช่วยเสริมด้วย ก็อย่างเช่น ดวงโชคลาภที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเด่นชัดขึ้น รวมกับดวงการงานที่ดีต่อเนื่องมาจากเดือนก่อน ทั้งหมดก็เป็นปัจจัยหนุนให้ดวงในภาพรวมต่างๆปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะดวงการเงินจะส่งผลดีอย่างมากที่สุด ระยะนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามามากขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำมาค้าขายก็เริ่มจะเห็นกำไรชัดเจนเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น การลงทุนร่วมหุ้นต่างๆก็ส่งผลดีกับดวงชะตาเช่นกัน คุณจะมีโอกาสได้ผลประโยชน์ผลตอบแทนมาจากสิ่งเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นทีเดียว ก็เรียกว่าการเงินดีขึ้นทั้งคนทำงานประจำหรือทำธุรกิจ ก็จะมีเงินเข้ามาหมุนใช้จ่ายได้คล่องตัวดีขึ้นไม่ค่อยสะดุด มีเงินเข้ามาหลายช่องทางจากที่คุณไปลงทุนลงแรงไว้ บางคนก็จะได้เงินเพราะมีลูกหนี้เอาเงินมาคืน ส่วนถ้าคุณเป็นลูกหนี้ก็จะมีเงินมาหมุนใช้หนี้ให้หมดไปได้หรืออย่างน้อยก็เบากายเบาใจไปได้เยอะทีเดียวครับ ไม่ต้องอึดอัดกดดันเหมือนที่แล้วมา ส่วนดวงโชคลาภเดือนนี้ก็ดีเด่นเช่นกัน ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นครับระยะนี้การเดินทางจะมีโชคได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทองมาแบบไม่คาดฝัน จะมีโชคจากการเคลื่อนที่เดินทางและการติดต่อเจรจากับผู้คนหมู่มาก ระยะนี้ไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆครับจะมีโชคมากกว่าอยู่คนเดียว ส่วนทางด้านดวงการงาน ก็จะเป็นระยะที่การงานต่างๆจะเริ่มปรับตัวดีขึ้น จะเริ่มมั่นคงก้าวหน้า และคุณก็ยังจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับมอบหมายตำแหน่งใหม่ อย่างบางคนก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ได้รับผิดชอบงานสำคัญ ได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ก็ส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในด้านการงานมากทีเดียว ก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งครับ มันอาจจะดูยากในตอนแรกแต่ถ้าทุกอย่างเข้าที่ลงตัวก็ไม่มีอะไรต้องกังวลครับ เดือนนี้ดวงการงานจึงเป็นจังหวะของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งใหม่ ปรับตำแหน่งขึ้น หรือว่าเปลี่ยนหน้าที่งาน ดวงมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานสูงทีเดียวในระยะนี้ครับ รวมถึงคนที่สมัครงานด้วย คนที่หางานใหม่ก็มีโอกาสจะได้งานทำในตำแหน่งใหม่ๆหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ คนที่รองานก็จะมีข่าวดีในเร็ววันนี้ครับ หรือบางคนก็อาจจะได้รู้ผลมาก่อนหน้านี้แล้ว ก็รอไปเริ่มงานในเดือนนี้ก็มี ส่วนทางด้านคนที่ทำธุรกิจการค้าก็ส่งผลดีไม่แพ้กัน ระยะนี้จะเป็นระยะที่การค้าการขายจะเริ่มคึกคักขึ้น จะมีกำไรเยอะมียอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวมาจากเดือนก่อน และผลของดวงที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องการงาน ก็ส่งผลถึงคนที่ทำการค้าด้วยเช่นกัน ระยะนี้คุณอาจจะได้เปลี่ยนสินค้าใหม่ๆเปลี่ยนวิธีการขายหรือว่าเปลี่ยนช่องทางใหม่ๆ หรือบางคนมีโอกาสได้โยกย้ายร้านไปอยู่ที่ใหม่ๆในทำเลที่ดีขึ้น หรืออาจจะเป็นประเภทขยับขยายก็ได้ อย่างขยายร้านให้ใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าขยายสาขาเพิ่ม ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่มีโอกาสเกิดขึ้น และจะส่งผลดีในระยะยาวครับ ส่วนทางด้านดวงความรักครอบครัว ระยะนี้ความรักความสัมพันธ์ ถ้ามองทางด้านครอบครัว ก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้บ่อยๆ ถ้านานๆเกิดขึ้นทีก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้ามันบ่อยเกินไปก็ไม่ส่งผลดีแน่นอน ระยะนี้จึงต้องอาศัยความใจเย็นและใช้เหตุผลให้มากๆ เพราะอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้บ่อยๆ เพราะยิ่งอากาศร้อนๆใจก็ร้อนตาม ระวังเรื่องอารมณ์ชั่ววูบ อาจจะทำอะไรเกินกว่าเหตุก็เป็นได้ครับในช่วงระยะนี้ ส่วนทางด้านคนโสดก็ตรงกันข้ามเลยทีเดียวครับ เพราะจะเป็นช่วงที่กำลังลุ่มหลง อะไรๆก็ดีไปหมด ไม่ค่อยจะมีเรื่องขัดแย้งกัน ความรักหวานชื่น เป็นไปในทางที่ดีเป็นส่วนใหญ่ครับ ส่วนเรื่องสุขภาพ ระยะนี้ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บหนักๆมาเบียดเบียน แต่ให้ระวังไว้หน่อยครับ ในเรื่องของความเครียด หากเครียดนานๆอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบสมอง การทำงานผิดปกติ ความคิดความจำ การตัดสินใจ อาจจะมีปัญหา แล้วก็ต้องระวังอาการปวดหัว ไมเกรน ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะนี้ครับ ทางออกทางแก้ที่ดีก็คือ ก็พยายามปล่อยวางครับ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ ก็ปล่อยมันไป ทำจิตใจให้สบาย ผ่องใส ไม่ปล่อยให้น่าเครียด อมทุกข์ตลอดเวลา แบบนี้ไม่ดีแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนอารมณ์ใหม่ครับ มองโลกในแง่ดี หาเวลาผ่อนคลายความเครียดบ้าง ก็เป็นทางออกที่ดีในระยะนี้ครับ ส่งท้ายด้วยเคล็ดลับเสริมดวงดีๆ ที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ระยะนี้อารมณ์ไม่ค่อยนิ่ง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง อารมณ์แปรปรวน เพราะอาจจะมีเหตุไม่เป็นดังใจ มีเรื่องไม่เว้นแต่ละวัน จะมองว่าเป็นเคราะห์กรรมในช่วงนี้ก็ว่าได้ และเพื่อเป็นการแก้กรรม ปัดเป่าอุปสรรค ก็แนะนำให้คุณหาเวลาไปบริจาคโลหิต หรือจะสมทบทุนร่วมบริจาคเครื่องมือแพทย์ ก็จะช่วยลดทอนเคราะห์กรรมให้เบาบางลงได้ หรือว่าหมดไปได้ หากช่วงนี้ใครที่จิตใจว้าวุ่นไม่สงบ รู้สึกเครียดผิดปกติ ก็ลองหาเวลาไปทำบุญทำทาน ก็จะช่วยได้มากทีเดียวในช่วงระยะนี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ